สวัสดีค่ะทุกทุกคนนะคะวันนี้โคกุนติมพามาทำพวงตาหู้ทานเองนะคะช่วงนี้กินเจกันนะคะกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติมด้วยนะคะมาค่ะช่วงนี้ทานเจกันนะคะวันนี้ติมจะพามาทำพวงตาหู้ทานเองกันนะคะ อันนี้จะเป็นโถเหลืองติีมแช่น้อมาสี่ชั่วโมงถึงห้าชั่วโมงนะคะอันนี้จะเป็นแบบรอบเปลือกนะคะไม่รอบเปลือกก็เลยนะคะถ้าไม่รอบเปลือกก็อาจจะแช่นานขึ้นนะคะประมาณหกชั่วโมงนะคะเพราะว่าเม็ดมันใหญ่นะคะเราจะเอาน้อมใส่เล้าไปป่อนนะคะอันนี้ติีมล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยนะคะน้อมตีมใช้ขวดใหญ่ช่วงขวดนะคะขวดกลางหนึ่งขวดนะขวดกลางอยู่ที่หกร้อยมิลลิลิตรนะคะ น้ำที่เหลือติีมจะเอามาต้มนะคะต้มให้เป็นน้ําอุ่นนะคะเราเค้อนน้าอุ่นจะได้ออกง่ายขึ้นนะคะต่อไปเแล้วก็มาปอนทถค่ะทถนี้ปอนให้ละเอียดเลยนะคะยิ่งละเอียดยิ่งดีนะคะน้ําม,มันจะได้เข้มข้นนะคะ ก่นแล้วก็ามากวางผ้ากระวางนะคะถ้าผ้ากระวางตาถี่ก็ควางชั้นเดียวนะอันนี้ผ้ากระวางติ่มไม่ใช่ตาถี่เท่าไหร่ก็เลยกวางสองชั้นนะคะเพื่อความละเอดนะคะ เราจะมาป่อนโถให้หมดก่อนนะคะเพราะว่าโหป่อนติมน่มเล็กก็ต้องป่อนสามรอบนะคะต่อโถห้าร้อยกรัมนะคะ คนเชรเรียบร้อยแล้วต่อยปเราก็ไปเอาน้ำอุ่นเรามานะคะพอจับล่อยแบบนี้เลยนะคะอย่าให้มันร้อนจนเกินบอยเวลาเราค้อนมันจะร้อนนะคะอเอาเทใช้ให้หมดเลยค่ะคนคนเล็กน้อยนะคะ ค่อยๆยจับผ้ามานะคะแล้วก็ค้นน้ำมันออกให้แห้งเลยนะคะอันนี้มันดูดไปแล้วติ่มต้องกวางอีกหนึ่งรอบแล้วนะคะมันจะมีกากตกไปนะคะ ค้อนหนกให้น้ำจนแห้งเลยนะคะตโตไปแล้วก็นำมาตั้งพอยนะคะตอนนี้ติ่มเปิดพอยปันกลางนะคะ เดี๋ยวจะดีเป็นไผ่อ่อนนะคะอ่อนประมาณหน่อยเดี๋ยวติ่มให้รู้นะคะต่อไปเราก็จะมาช้อนพวงมันออกให้หมดเลยค่ะ เอาพวงมันออกให้หมดแล,แล้วก็รออย่างเรยวนะคะรอมันเป็นพวงตะหู้อย่างเรยวนะคะอาจจะใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะคะก่อนมันจะเป็นพวงนะคะตัวนี้เป็นพวงแล้วนะคะติ่มก็รอมานานเหมือนกันนะแต่ติ่มไม่ได้จับเวลานะคะแล้วก็เอาตะเกียบฉวยออกแบบนี้นะคะต่อไปติ่มก็จะเอาไปตากลาวไม้ผ่อยนะคะอันนี้จะเป็นไม้ผ่อยนะติ่มเอามามัดติดลาวผ้านะคะแล้วก็เอาตากแบบนี้เลยะคะ่ะ ไม่ต้องตากแดดก็ได้นะคะได้ลมมันก็แห้งแล้วนะคะถ้าตากแดดมันอาจจะก,กวบง่ายมากนะเตรียมดอกเอาไปตากให้ดูก็เลยนะคะแป mm ๊ hmm. เบเดียวก็กวบเลยนะคะ mm hmm. ปริมาณพลอยประมาณนี้นะคะถ้าพลอยเลี้ยงมันอาจจะม้อยเลยถ้ามันเดือดมันก็อาจจะไม่เป็นพรางเลยนะคะ mm hmm. ตอนนี้ก็เป็นพวงแล้วเราก็สวยขึ้นแบบนี้นะคะ อยากกินขวางอร่อยก็ต้องรอนานหน่อยนะคะรออสมคนเหมือนกันนะคะกวนมันจะเป็นพวงนะคะอันนี้แห้งแล้วนะคะติมก็จะเก็บนะคะเก็บแล้วใส่ถุงไว้นะเวลาเราจะทําแกงจืดต้มจืดหรือว่าซุปใสไหลค่อยเอามาเส้นน้ําลยทํานะคะ คนหน่อยกินเจแล้วอยากทําก็ลองไปทําดู้ไดเลยนะคะติ่มชวนตุกอย่างแล้วนะคะวิธีทําก็ไม่ยากอะไรนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ผักเซให้ติ่มด้วยนะคะแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ สวยมากเลยค่ะเนี่ยค่ะเราทำกินเองนะคะที่ี่ทมก็ไม่ยากอะไรนะคะตอนนี้ยังไม่ค่อยแห้งดีนะที่เตรีมเพิ่งเอาขึ้นเมื่อกี้นะคะเราก็จะขยับมันหน่อยนะคะเวลามันแห้งเลยมันเอาออกแต่ยากนิดนึงนะเราค่อยๆขยับมันตอนมันยังนิ่มๆอยู่นะคะ ถ้าล้มขยับมันอาจจะติดไม่ผ่อยแล้วออกอยากนิดนึงนะคะอันนี้ติ่มก็จะมาเก็บใส่ถุงนะคะแห้งจนกรอบเลยนะคะทำปล่อยมันได้ลมปล่อยมันก็แห้งไปนะคะไม่ต้องจางแกแดดก็แห้งแล้วนะคะ ทำง,ง่ายๆแค่นี้นะคะแค่นี้เราก็ได้ควงตาหูเป็บกินเองได้แล้วนะคะน้ำตาหูที่เหลือที่ติีมทำควางตาหูไม่หมดเตร่มก็จะเอาไปทำตาหูอีกกินนะคะเดี๋ยวไปดูกันได้เลยค่ะติ่มทำแล้วนะคะน่าจะเป็นบุญนั่้แหละ เรามาดูกันค่ะเป็นบุ้นยังอันนี้มันยังร้อนอยู่นะคะเตี๋มพึ่งเทออกแล้วก็มาดูนะคะเป็นบุ้นแล้วนะคะเนี่ยค่ะเอาไปทำเต้าหู้ก็เลยนะคะทำเต้าหอยน้าผิงก็เลยนะคะอร่อยดีนะคะวิธีทำเต้าหู้เต้าหอยติ่มสวนในลงคลิปไปแล้วนะคะคนไหนย,ยังไม่ได้ไปดูก็เข้าไปดูได้เลยค่ะ วันนี้ติ่มขอลาเพียงต่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ